สวัสดีครับ ไม่เหมือนไม่ แต่ละวันนั้นขึ้นมาแล้วมันช่วยทุกวันแต่ถึงจะช่วยไม่เหมือนกันทุกวันเลยพี่ ครับ อะไรครับ ใช่ใช่ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเนี่ยนะแกไปไหนไปแกไปไหนไปด้วยกับโบ ฮะ สาวนี้นี่กดเราไว้
นี่ก็ได้บาทเดียวมัน
เย้เย้เย้ เออเรือนโลก ครับเออนี่มาแล้วเรือก้าวแล้ว อะไรนี่เรือก้าวแล้ววันนี้ อยู่กับนกจังกันนะ
แต่ก็มาเรื่องมันมาทำกับข้าวเนาะ แกงคั่วหมูก็แต่ มาถึงมาทำแกงโอ้ย โอ้ยแมงกูทำอย่างนัก ก็ทำแกงคือแกงบ้านเราตรงนี้ ได้กินอย่างมาก
หลายคนนะมุบมับมุบมับนะ
ไม่ใช่ไปกินปลาโน่นะ
เออ
กินกับข้าวบ้านเราต่อ
ไม่ว่าก็ดีแล้วนะเราเป็นตี
แต่มันอร่อยนะ
ก็กระโรยนี่เราไม่ต้องมากินเป็น
กินนะ
ทุกครั้งที่กลับมา อยากแกงส้มมา อยากแกงปลามา
เออ
นี่เร่งออกกัน
สมบูรณ์นั่นน้องสมบูรณ์นั่นตามไปถึงบ้านนี่แต่ว่าได้ไปนั่งสมาธิกัน
อ๋อสมบูรณ์
<laughs> ครับอะไร ถูกใจถูกใจ
เออ มันตามมา
ถูกใจถูกใจ ทีมปัญจามายี่สิบสองคน
เรียนดีว่านู่น
ยี่สิบสองคน อะไร
อ่าอยากก็ มัวมัวเก็บอุปเทศว่าเออต้มกันที่มากินว่าเมื่อวานนะ
อะไร เนี่ยนี่หนองบัวกับเสื้อแดงอะเหมือนไม่ใช่ ที่ว่า krujeerak แกเล่งเรื่องว่าเสือใส่เสื้อแดงเดินในลาด
คน เสื้อแดงนั่นเด็กเด็กก็ไม่คน
เด็กที่เขาเล่นกีฬาสีอยู่อัน
คนคนดึง เนี่ย ที่ว่าใส่เสื้อแดงซึ่งมีว่าถ้าเป็นคนที่รู้จักกันนะมีว่าเออใส่เสื้อแดงเด็กปีไม่ใจอุบาทนะ
อย่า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 
เออแก้ว
อย่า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  เออกุ้งแก้วสนใจไหมล่ะพี่อ้วนตั้งไว้ได้ เอออะไร ไม่มีนี่ทำไมทำไม
อ๋อเนี่ยเจอ ซื้อมามั่งได้นี่คนนี้
อืม นี่ ไอ้ยะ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 นี่นี่อันนี้นางเอกใจเลยนี่นางเอกใจเลยเอียงกล้องแบบนี้ก็ได้
อืมจะโบ้เดี๋ยว
ใกล้ดีจังไหมล่ะแต่ว่า เก่งจังอันใหญ่
เดี๋ยวผมไปให้แต่มันได้กลับแล้ว
อัน อะไรเก่งจังยายป้าไปใกล้ปลาในลาดได้เป็นนึงเลยนะเอ้น้องน้องอย่าเดินให้เทียนนะ เห็นอะไรอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
เลย โอ้เลยนะ แต่แต่ ปาปา ถ้าลินโอ้ เดียวอะนะ
เนี่ยนี่แล้ว
เมื่อวานเลยเคยอ่ะ
นี่นี่นี่ไม่
ถึงกันถึงไงเลยอ่ะเจ๊
ไม่แล้วเนี่ยนี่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 เจ้าของบ้านนี่เจ้าของบ้านตัวจริงที่ถามหากันอยู่ <laughs> เอ้
เมื่อวาน
นู่น นั่นแหละ
ดูได้
อืมนั่นแหละนั่นนั่นเพื่อนเรียนวัดมเหยงมาตั้งแต่ประถม นั่น
ขี่จักรยานด้วยปะ
ไม่เดินเดินเขาเดินเขาเดินหน้าเมือง
บางคนแบบว่านักไม่
body ไม่ได้ body body ไม่ได้
แต่ตึงตึงกูเรื่องสุขภาพมันกูจีก็ดังไปยัง
ผม ผมผมคุยเรื่องน้ำหนักตัวผมว่าเอาลงสักสิบโลแต่
มันไม่ไปหาหมอเจ๊กเลย
คือผมว่าขอขอสักสิบโลแต่นี่ผมมันขอสิบโลนี่ผมเกือบได้แล้วนะ <laughs> ผมผมมันเกือบได้แล้ว
เก็บเบาหวานแล้ว
นั่นแหละคือว่านั้น
ไหวไหม
คือเรารู้ว่ายกไม่รอดแล้ว
ซึ่งมันตาดาวไปได้
คือมันไม่ได้ยุบตัวลงนี่
มันเหมือนเส้นยาง
ครับ
มันไม่ใช่ฟองน้ำพี่อ้วนมันเป็นเส้นยางนั่น
ครับ อะไรเห็นยางอ๋อ ตาก ตากวันเดียวนี่นะ อ่า อ่าโอเค ตากวันเดียวนี่เออเอาไปไม่ใช่ถ่ายคนทำไม่ใช่ถ่ายคนทำถ่ายปลาหมึก อืมตากวันเดียว อืมอืม เออ เขาเขาจัดยังไงเออ
แขวนตรงไหนอะลูก
เนี่ยแขวนแขวนตรงไหนอ่าภาษาพม่าเรียกว่าอะไรนี่
แกมหมอ
แกม
แกมหมอ
แกมโม เออได้เราได้รู้จักมั่งแกมโม ปลาล่ะปลา อืมอืมลาด อืม อืม อะไร อืมเออนี่ลาดเออ เออนี่ลาด แล้วไม่ได้ปลื้อเราได้นี่เรานี่ได้อยู่นี่ <laughs> ได้อยู่นี่ซึ่งแนะแนะนำตัวที่ที่ชื่อลุงไรครับนี่
อ่าลุงจิต
อ่าลุงจิตอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ปากปากน้ำนี่
เออผ่านปากน้ำนี่ลุงไรครับนี่ผีเบ้าผีเบ้าไรนี่
อ๋อล่วงงดครับ
อ่าอยู่ตรงไหนครับ
ก็เป็นหม้อบีบเป็ดตัวรายนาจักรครับ
อ่านะให้มารับนะ
ครับผม
เออถ้าอยู่ไกลๆก็เอาเครื่องบินมาครับไปได้นะ
จึงก็ ได้ครับ
อ่าไปได้ซึ่ง
ซึ่ง
บีบมันรักษาโรคได้ได้มั้งครับ
สารพัดโลกครับผม
อืมซึ่งต้องบีบกันกี่มือกี่ยก
อ๋อแล้วแต่หม้อก็อีบอกครับ
อ๋อซึ่งไปไกลที่สุดนี่เคยไปมา
ไป
ไป
ไกลสุดไป ไอเชียงราย
โอ
แพ้ร่
ครับ
ขอนแก่น
อ่าอะไรเนี่ยเนี่ยประจำประจำอยู่ที่ปากนครเนี่ยนะครับนะ
อ่าขอบคุณ
อ่าโอ้ ครับ เชิญเล่ที่เดียวกันได้เลย
ไอ้แดงเตื้อที่ไอ้แดง
ว่าตายเดียดได้ในโอกินของหลวนล่ะ
อะไร เปลี่ยนซ่าแล้วยังกรอบเม็ดแล้วนี่ผมตาลอยกระทงอย่างนี้ <laughs> อะไร
จิ้มมันจิ้มที่มันมาเสนอใคร